สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดบักม่วงกวนจ้ะ บักม่วงเฮาสุกหลายนะจ้ะเนาะ โอ้ย หลายคัก มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดบักม่วงกวน กำลังปอกบักม่วงจ้า นี่แหละจ้ะ หน้าบักม่วงมันเฮาเฮ็ดกินบ่ทัน เฮาก็มาเฮ็ดกวนไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแปรรูปไว้ เฮาจั่งสิได้กินโดน ปอกแล้วแล้วก็ล้างจ้ะ เอาม่วงมาล้าง ล้างให้มันสะอาดเนาะค่ะเนาะ ซอยกันนี่จ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปฝานจ้ะ ทีนี้ไปฝาน ไปฝาน ฝานแล้วแล้ว ผู้มักปั่นก็เอาไปปั่นเด้อจ้ะ ถ้าผู้บ่มักปั่นเฮาก็คั้นเอา เฮาจั่งสิได้หย่ำเนาะจ้ะเนาะ กรึบๆ ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักอะจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเอา บ่เอาไปปั่นเด้อค่ะ เอาแค่บดๆ เอาแล้วเอามากวนจ้ะ เรียบร้อย เฮาก็มากวน ตั้งกระทะกวน เคี่ยวให้มันได้ที่ ให้มันแข็งๆ พุ้นล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ ก็กวน กวน กวนไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ จนว่าน้ำมันแห้งเนาะค่ะเนาะ บักม่วงเฮาจ้ะ กวนไปเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่ล่ะจ้ะ อันใดบ่แตกเฮาก็บี้ๆ ไปจักหน่อยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กวนได้ที่แล้ว อันนี้เฮาก็มาใส่แม่ ใส่อันนั้นหยอดเอาเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ หยอดนะ เป็นกอง เป็นกองไว้ค่ะ นี่ นี่แหละจ้า วิธีเฮ็ดของเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อจ้า มีแต่เอาบักม่วงล้วนๆ เด้อค่ะ นี่ มีแต่บักม่วงล้วนๆ เลย เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ ใส่แล้วก็เฮาก็ไปตาก ตากเฮาก็บ่ได้เอาไปตากแดดเด้อค่ะ เอาไปเข้าในห้องอบเลย แมงวันช่วงนี้หน้าบักม่วงหลาย แมงวันมันก็หลายคือกันจ้ะ หยอดให้เต็มถาดแบบนี้เลยค่ะ สิเฮ็ดสองแบบเด้อค่ะ สิเฮ็ดแบบหยอดแบบนี้กับเทเป็นแผ่นเลยค่ะ อันนี้เฮ็ดหยอดให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เฮ็ดหยอดเบิ่งก่อน นี่ล่ะจ้า หยอดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ จนว่าเฮาเต็มถาดเฮาแล้วจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ไปตากเด้อค่ะ บาดทีนี้สิพามา เฮาก็สิเอามาตากในเฮ้าแบบนี้ค่ะ นี่คือเฮ้าที่เฮาตากเด้อค่ะเด้อ เป็นเฮ้ามิดชิดจ้ะ เฮ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนาะจ้ะ เฮามีหยังเฮาก็เอามาตากได้ค่ะ นี่ค่ะ บักม่วง บักม่วงกวนที่เทจ้ะ อันนี้ที่เทเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อันที่เฮาหยอดเป็นแผ่นล่ะจ้ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดบักม่วงกึบจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ กะประมาณนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า